สถานการณ์ของวันนี้นะคะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังสิฟ้ายางหรอ อันนี้หลังเวทีอันนี้ เต็นท์ขนนะคะแผนกขน กำลังกุรี่กุจ่อทำงานค่ะ ดูสิคะเนี่ย วันนี้จะได้ใส่สีสวยๆ เพราะว่าวันนี้ ปลอดฝนมากเลยค่ะเวทีเครื่องเสียงพร้อมค่ะ กำลังประดับไฟนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ดูความ สวยและก็ยังไม่งามค่ะของหลังเวทีนะคะเอ่อแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรเหมือน แผนกฝนกำลังจะสวยนะคะโอ้แผนกฝนพนักงานเลย โอ้กูถึงเหงื่อแตก แผนกขนค่ะไม่ใช่แผนกฝนนะคะฝนไม่เอาค่ะอันนี้ของมันกำลังจะสวยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีฝนมาผ่าเนี่ยสวยแน่นอนค่ะ
มีฝนมาผ่านเนี่ย
อ่า ถ้ามีถ้ามีฝนมานะคะมันก็จะเหี่ยวแทบแซบนะคะ ต้องเข้าใจนะคะแบบว่า อ่า ถ้าโดนน้ำแล้วอะไรอะไรมันก็จะอ่อน เอ็น อุ้ยไปเมื่อนั่นแหละพี่น้อง ดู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  เดี๋ยวนะคะ สิบห้าหลอดไตรางค่ะพี่น้อง ดูดู ทุกคนกำลังเตรียมของตัวเองนะคะ กำลังเตรียมอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับเย็นนี้นะคะ อยากให้พี่น้องเบิ่งความสวยงามพร้อม ตอนนี้กำลังตากชุดค่ะมีอะไรก็ฉีดฉีดเข้าไปค่ะเพราะว่า <laughs> มันก็เลยจะมีกลิ่นนิดนึง <laughs> ถ้าต้องเข้าใจค่ะ อุ้ยตายตาย <laughs> นี่แหละนี่ค่ะค่ะพี่น้องเบื้องหลังความสวยงามนะคะ ขึ้นเวทีโดนไฟแล้วก็จะสวยมากตอนนี้กำลังตากชุดของใครของมันเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเราโดนฝนตลอดเลยค่ะพี่น้อง แต่กับวันค่ะวันนี้พื้นปูนสะดวกสบายมากเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่อยากต้องการคำว่าฝน นะคะ อันนี้คือ ประเมินค่าของเย็นนี้นะคะว่า ปลอดค่ะปลอดฝน ปลอดฝนปลอดฝน ปลอดฝนเวทีเรากำลัง เอ่อแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เวทีเฮาแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังคุรีผู้จ่อ เต็มที่สำหรับทุกอย่าง อ่าโอเคค่ะมื้อนี้ปลอดฝน เดินลานปูนสะดวกสบายมากค่ะโอเคแล้วค่อยเจอกันนะคะเย็นนี้ ที่ศาลเจ้าชุมพลบุรีค่ะโอเคบายบาย